ท่านประโยคาวาจรทั้งหลายและบรรดาท่านพุทธศสาสนิกชนทั้งหลายวันนี้ก็จะขอพูดเรื่องอนาปานุสติกรรมฐานส่วนที่แล้วมานั้นได้พูดถึงด้านคณิกะสมาธิแลทว,วจาระสมาธิ <c oughs> สำหรับวันนี้จะได้พูดถึงอารมณ์ของฌานการเจริญนาปานุสติกรรมฐานอารมณ์เข้าสู่ความเป็นฌานความจริงก็เป็นเครื่องสังเกตไม่ยากเมื่อผ่านอุปจาระสมาธิมาแล้วตอนนี้จิตจะมีความสุข มีความเยือกเย็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งชานนี้แบง่งออกเป็นสีอย่างคืออารมณ์ปฐมฌานปฐมฌานนี่มีองค์ห้าคือมีวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาคำว่าวิตกก็ได้แก่อารมณ์นึกที่เราจะกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออก วิจารก็ได้แก่การรู้ว่าเวลานี้เราหายใจเข้าหรือว่าหายใจออกหายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นหรือว่าจะพูดกันทึงในกรรมฐานสี่สิบเราก็จะมีอารมณ์รู้ว่าเวลานี้ลมกระทบจมูกกระทบหน้าอกกระทบศูนยเหนือสั้นดื สำหรับลมให้ใจเขา้าถ้าสำหรับลมให้ใจออกก็จะกระทบศูนย์เหนือสันดีกระทบหน้าอกกระทบจมกูกหรือว่าริมที่ปากอย่างนี้แปลการของวิจาร์ณจำมาให้ดีด้วยแล้วก็ปีติได้ความเอิบอิ่มใจตามที่กล่าวมาแล้ว มีความชุ่มชื่นมีความเบิกบานไม่มีความอิ่มไม่มีความเบื่อในการเจริจรญพระกรรมาฐานสามารถจะรวบรวมกำลังสมาธิเมื่อไรก็ได้สุขก็ได้แก่ความสุขเยี่ยวจินที่หาความสุขเปรียบเทียบใดๆไม่ได้ไม่มีความอึบอิ่มใจมากเอกาตามีอารมณ์เดียว หมายความว่าในขณนะนั้นจิตจะจับเฉพาะอารมณ์ลมให้ใจเข้าออกอยู่ตามปกติจิตจะไม่รับอารมณ์ส่วนอื่นอันนี้เป็นการของที่เราจะทราบได้ตามจริยาคื่อการของปฐมฌานมีองค์ห้าแต่ถ้าว่าจะพูดถึงความรู้สึกขณะที่จิตก็เราเข้าถึงปฐมฌาน จิตจะจับลมให้ใจเข้าออกลมให้ใจจะเบามีความสุขสดชื่นหูได้ยินเสียงภายนอกชัดเจนจ่มใสแต่แต่ว่าไม่รำคาญในเสียงจะเป็นเสียงดังจะเป็นเสียงเบาเสียงเพลงเสียงทะเลาะกันเออะวายของอ o, อขี้เมาขี้เล่าเมายาก็ตาม เราไม่รำคาญในเสียงสามารถจะคุมอารมณ์ได้ตามปกติอย่างนี้เรียกกันว่าปฐมฌานเน่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกำลังจิตสำหรับผู้ฝึกที่จะเข้าปฐมฌานนั้นก็มีความสำคัญอยู่จุดหนึ่งคือขณะที่จิตก้าวเข้าไปสู่ปฐมฌานเบื้องแรกกำลังของจิตยังไม่มั่นคง ตอนนี้เวลาที่เราจับลมให้ใจเข้าออกจะมีลมสงัดจะมีสภาพนิ่งคล้ายๆอาการเคลิมบางทีเราคิดว่าเราหลับแต่ความจริงไม่หลับถ้าหลับมันจะงกหน้าโงกหลังแต่อาการเช่นนั้นที่เกิดขึ้นกับเรามีอาการเฉยๆตัวตั้งตรง แล้วมีอาการเคลิ้มลืมตัวเหมือนหลับสคกครู่เดียวหรือว่าเดี๋ยวเดียวจะมีอาการหวิวคลายตกจากที่สูงและเราก็ไม่สามารถจะนำอารมณ์นั้นขึ้นมาใช้ได้อีกเพียงแค่รักษาอารมณ์สบายอาการอย่างนี้ขอท่านหลายเพื่ทราบว่านั่นสมาธิจิตของท่านขณะที่มีอารมณ์สบายเงียบสงัด มีอาการคล้ายเครื่องเหมือนหลับเป็นอาการจิตหยาบเพื่อรมหยาบของปฐมฌานเป็นการก้าวขึ้นสู่ปฐมฌานแบบหยาบหยาบแต่ถ้าว่าจิตไม่สามารถจะทรงฌานอยู่ได้จิตพรัดจากฌานม่จึงมีอาการวิวคล้ายกับตกจากที่สูง ถ้ามีอาการอย่างนี้เกิดขึ้นก็จงอย่าสนใจย่าสนใจมันจะเป็นยังไงก็ช่างเราก็รักษารมปกติไว้ได้เท่าไรพอใจเท่านั้นมาเข้าถึงตอนทุติยชาญคือชาญที่สองชาญที่สองนี่มีองค์สามคือตัดมีตกวิจารเส้นได้เหรือปีติสุขเอกคาตา ในตอนนี้จะรู้สึกว่าจิตเข้าไปจับลมให้ใจเข้าหาใจออกจะวางไว้คือจิตจะไม่สนใจลมให้ใจจะเบาลงมีแต่ความสดชื่นหันษามีความนิ่งสนิทถ้าหากว่าเราจะสังเกตให้ง่ายนั่นก็คือถ้าเราภาวนาไปด้วยสมมติว่าเรากำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออก เวลาให้ใจเข้าเราเนึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกเนึกว่าโทอันนี้จะสังเกตง่ายในขณะที่เข้าฌานที่สองเมื่อกนาจิตเข้าถึงฌานที่สองคำภาวานาจะหายไปจิตจะตั้งอารมณ์ทรงมีความเออบิมมีอารมณ์สบายมีอารมณ์ละเอียดแะสงัดมีอารมณ์สงัดมาก แต่พอจิตเคลื่อนจากฌานที่สองลงมาสู่อุปจารสมาธิจะมีความรู้สึกว่าโอนนนอนี่เราลืมไปใชแล้วหรือหรือว่าเราเผลอไปแล้วที่เราไม่ได้ภาวนาเลยการกําหนดรู้จับลมให้ใจเขาออกเราก็ไม่ได้ทําตายจริงที่เราเผลอไป แต่ความจริงนั่นไม่ใช่อาการของความเผลอแป่อาการของจิตที่ทรงสมาธิสูงขึ้นขอท่านทั้งหลายพึงเข้าใจตามนี้สำหรับอาการของฌานดีสามนั้นมีองค์สองคือเรือต่สุกับเอกาคาตาตัดปีติหายไปอาการของฌานดีสองนี่ที่เราจะสังเกตได้ง่าย ความชุ่มชื่นสดชื่นหายไปของจิตจิตมีความสุขแล้วก็มีจิตทรงตัวมากในรมที่ตั้งไว้ดีกว่าชานที่สองด้าน,นทางร่างกายจะสังเกตว่ามีการคล้ายๆกับนั่งหรือยืนตรงตึงแม้อะไรมาผูกเข้าไว้สำหรับลมให้ใจจะรู้สึกความเบาลงไปมากเกือบไม่มีความรู้สึก หอได้ยินเสียงภายนอกเบาๆที่แม้เสียงนั้นจะดังแต่ก็เสียงเราได้ยินเบามากอย่างนี้เป็นอาการของฌานที่สามเมื่อเข้าถึงฌานที่สี่จะมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้หายใจแต่ถ้าว่ากำลังใจไม่มึดมีความสว่างโพรงทรง,งอารมณ์อยู่ตามปกติ มีอารมณ์เด็ดเดี่ยวตั้งมั่นเี่มีความมั่นคงมากไม่รู้การสัมผัสจากภายนอกยุงจะกินลิ้นยากกัดเสียงจะมาจากทานไหนไม่รู้หมดปรากฏว่ามีจิตนิ่งเฉยๆสำหรับชานสีน่นี่มีองค์สองคือมีเอกับเก้าตาโกมีขา,ขาเอกเข้าตาหมายความปาทรงอารมณ์เป็นหนึ่ง อารมณ์ไม่เคลื่อนอุมเบกขาหมายถึงว่าเฉยไม่รับสัมผัสอารมณ์ใดๆทั้งหมดที่พูดมาน,นี้เพื่อประสงค์าาทายทานหลายทราบว่าอากายของชานมันเกิดขึ้นจะมีความรู้สึกเป็นยังไงแต่ว่าเนื้อแท้จริงๆนักปฏิบัติถ้าจะปฏิบัติกันให้ดีแล้วก็ จงอย่าสนใจว่าเวลานี้มันจะได้ฌานอะไรจะเข้าถึงฌานหรือจะเป็นเป็นสคาริกะสมาธิอุปจารสมาธิจะเป็นฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ก็ชา่างไม่สนใจนี่เราพูดกันว่ในแง่ของการปฏิบัติที่เอาดีกัน ถือว่าวันนี้ได้ดีเพียงใดพอใจเท่านั้นเราทำตามอารมณ์สบายของเรามันได้แค่ไหนพอใจแค่นั้นเมื่อวานนี้ดีกว่าวันนี้วันนี้เลวกว่าเมื่อวานนี้หน่อยก็ช่างคิดว่าเราเป็นผู้สะสมความดีเพื่อทรงอารมณ์จิตให้อยู่ในได้ของสมาธิตามความพอใจที่เราต้องการเท่านี้พอ ถ้าจิตตั้งอยู่อย่างนี้อารมณ์จะเป็นสุขไม่มีอาการดิ้นรนจงอย่าสนใจกับภาพที่เห็นจงอย่าสนใจกับอารมณ์ของจิตว่าเมื่อวันก่อนนี่มันเลวกว่าวันนี้แลอว,วันนี้ดีกว่าวันก่อนถ้าไปสนใจอย่างนั้นจิตจะไม่ทรงตัวจะหาอารมณ์ที่แนบสนิทไม่ได้ ฉะนั้นขอท่านหลายพึงตั้งใจไว้โดยเฉพาะเพื่อผลของความดีนั่นก็คือเวลาที่เจริญสมาธิจิตในด้านอนาปานุสติก็ตามกรรมฐานกรออื่นใดก็ตามจงทราบว่าเวลานี้จะตกอยู่ในสภาพของฌานอะไรก็ช่าง อย่าไปตั้งหน้าตั้งตาว่าเราต้องการได้ฌานนั้นเราต้องการทรงฌานนี้มันจะเกิดอารมณ์กลุ่มถ้าอารมณ์กลุ่มเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ตัดความดีทั้งหมดผลที่สุดวันนั้นเราจะไม่ได้อะไรเลยเป็นอันว่าขณะใดที่ทำไปขณะนั้นเรามีความพอใจ ได้แค่คณิกะสมาธิคือสมาธิเล็กน้อยเราก็พอใจได้ถึงอุปจาระสมาธิเราก็พอใจจิตจบ้ในทานชาั้นใดชั้นหนึ่งเราก็พอใจพอใจเสียทั้งหมดถ้าทําจิตอย่างนี้อารมณ์จิตจะสบายก็ได้แก่การฝึกจิตเข้าถึงอุเบกคารมนั่นเอง เมื่อการฝึกจิตแบบนี้แล้วต่อไปจิตจะเป็นเอกคตารมะด้เบขาคือจิตจะทรงชานสีชานสีได้ง่ายตอนนี้ปาก็ขอพูดกันถึงหลักแห่งการปฏิบัติการปฏิบัติที่จะให้ผลกันจริงๆผมเคยพูดมาแล้วในตอนก่อน ว่าจงใช้เวลาจุกจิกจุกจิกของเราเป็นเครื่องการกระทำสมาธิอย่างที่พูดมาวันวันนี้ว่าเวลาทำการทำงานก็ดีใช้งานเป็นสมาธิเดินไปวินาับาตเดินไปธุระจะทำอะไรก็ตามอย่าทิ้งลมให้ใจเข้าออกพยายามทีงลึกลมให้ใจเข้าใจออกไว้เสมอ แต่ว่าถ้านงานนั้นไม่เหมาะสมเมื่อการใช้ลมให้ใจเข้าหายใจออกเราก็ใช้จิตจับอยู่ที่งานว่าเวลานี้เราทำอะไรเราดายาหรือล้วก็ใจจับืเฉพาะเวลาที่เราดายากมือเราถือจอบจอบตอกฟันดินหรืเราถกากยาจะถากตรงไหนตั้งใจไว้โดยเฉพาะ อย่างนี้ก็เป็นการฝึกอารมณ์ของสมาธิไปในตัวเราจะทาสีเราจะต่อตะป,ปูเราจะเลื่อยไม้เราจะบกปูนเราจะทำอะไรทุกอย่างตั้มตั้ง,งใจทำในกิจนั้นโดยเฉพาะเอาจิตจับไว้โดยเฉพาะในเรื่องนั้นอย่างนี้เป็นการส่งสมาธิทำสมาธิให้ส่งตัวไปในตัวเป็นการฝึกในงาน สำหรับวันนี้ยังไม่พูดทังด้านวิปัสสนาญาณก็ย่าพูดในวงแคบๆของสมาธิเท่านั้นมีวิธีหนึ่งที่เคยฝึกกันมาผมก็ดีเพื่อนของผมก็ดีหลายๆท่านก็ดีเอาใช้วิธีฝึกต่อสู้กันแบบนี้ หนึ่งซ้อมการต่อสู้กับความเหนื่อยเราเหนื่อยมาก็ดีเราร้อนมาก็ดีเดินทางไกลมาเหนื่อยๆล้วก็แมงร้อนจัดสมัยโน้นมันไม่มีรถไม่มีเรือมันหายากจะไปมาติกาบาสะคุลจะไปไหนกันทีก็ใช้การเดินเดินมาร้อนๆๆเท้าก็เหนื่อยจัด พอมาถึงที่เรื่องผ้าออกถ้ามันร้อนไม่เป็นไรเข้าห้องในขณะเดียวกันนั่นเองเราเข้าอยู่ในห้องเข้าเราโดยเฉพาะไม่ยอมให้เหงื่อแห้งไม่ยอมคลายความเหนื่อยนั่งปรับหรือว่านอนลงจิตจับสมาธิทันทีจับลมให้ใจเข้าให้ใจออกว่าจิตมันจะทรงตัวไหม ถ้าจิตยังไม่ทรงตัวดีเพียงใดเราจะไม่เลิกแต่ว่าการอย่างนี้ท่านทั้งหลายมันเป็นการระงับความเหนือ่อยขึ้นดับความร้อนดับความเหนื่อยไปในตัวเมื่อจิตเข้าถึงสมาธิเล็กน้อยคือขณิกะสมาธิความเหนื่อยมันก็คลาย พอจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิมีปีติเป็นอารมณ์ตอนนี้เองมันจะหายเหนื่อยทันทีความร้อนความกลุ่มมันจะหายไปใน,นความเหนื่อยจากทางร่างกายมันก็จะไม่มีต้องพยายามต่อสู้อย่างนี้นะครับการสำเร็จมรรคผลและได้ฌานสมาบัติไม่ใช่ได้มาจากป่า ส่วนใหญ่จริงๆเขาได้ในที่โมนชนมากๆเพื่อการเจริญสมาธิจาก่าในแดนสงัดที่ว่าได้ผลดีแล้วไม่จริงถ้าหากว่าจิตยังไม่ถึงความเป็นพระอริยเจ้าเพียงใดถ้ากลับเข้ามาหาหมู่ชนเมื่อไหร่เมื่อนั้นไม่เคยการกลุ่มทันทีต้องมาฝึกกันใหม่ แต่ก็ายะถามว่าทราบเรื่องนี้ได้ยังไงครับผมก็ขอตอบว่าผมชนกับมันมาแล้วทุกอย่างการอยู่ในป่าชาการอยู่ในป่าชาักการอยู่ในถ้ำผมทํามาแล้วทุกอย่างแต่ผลจริงๆที่ได้ทรงตัวก็คือต้องเข้ามาต่อสู้กับกลุ่มคนนั่นเราอยู่คนเดียวมีการสงบสงัดไม่มีอะไรรบขวนใจ เราจะทรงอารมณ์อย่างไรก็ได้เหมือนเราปักไม้ไว้ในที่สงัดลมไม่พัดน้ำไม่ไหลไม่มีใครไปจับเขย่าไม้มันก็มีอาการทรงตัวปักแน่นหรือไม่แน่นมันก็ทรงตัวอยู่ได้ถ้าไปปักที่น้ำไหลเชี่ยวลมพัดแรงมีคนเขยา่าถ้ามันไม่แน่นจริงๆมันก็ทรงตัวไม่ไหว ข้อนี้มีประมาณชั้นใดจิตของเราก็เหมือนกันที่จะได้ดีกันจริงๆก็ต้องต่อสู้กับอารมณ์ที่เข้ามาขัดขวางในอการอาการที่ต่อสู้กับความเหนื่อยและความร้อนนี่ผมเคยทําแบบนี้นะเคยทําแบบนี้บางทีผพมทํางานเหนือหน่อยๆดนืี่ไม่ดีดกําลังเหนื่อยหอบแพกๆนั่นแหละ ผมหยุดพับนั่งเพียงสลังเพียงฝาปรับจับอารมณ์สมาธิจับเมื่อไรมันทรงตัวเมื่อนั้นอารมณ์สบายทันทีนี่ฝึกคือต้องฝึกแบบนี้เวลาทำงานเหนื่อยๆแต่ว่าเวลาที่จะนั่งทำแบบนั้นระวังนะย้ายใ,ใครเขาเห็นการนั่งสมาธิให้คนเห็นพระพุทธเจ้า่านทรงปรับว่าเป็นอุปกิเลส มันจะมีการโอ้การโอดอยู่ในตัวเสร็จใช้ไม่ได้ใต้รับนั่งเฉยๆส,บ,สบายๆใครจะว่าอย่งไงก็ช่างปร่เดี๋ยวหนึ่งเราก็รุกไปทำงานของเราใหม่นี่ประการที่สองต้องพยายามต่อสู้กับเสียงเวลานี้สะดวก ในการต่อสู้กับเสียงนี่ย่าใช้เสียงมันดังนักชาวบ้านเขาจะรำคาญวิธีต่อสู้กับเสียงก็คือขณะที่เราพบกับเสียงที่เราไม่พอใจเขาคุยกันเออะวุ่ยวายเราย่องเข้าไปกใกล้ถ้ามันไม่มีที่รับเราก็เข้าไปกใกล้ทำตามมองมือดูอะไรักก็ช่าง อาจิตจับลมให้ใจเข้าให้ใจออกรู้สดูที่ว่ามันําคาญในเสียงไหมถ้าทําอย่างนั้นไม่สะดวกเวลานี้วิทยุของเรามีบันทึกเสียงเขาเรามีเวลาเราจะทําเปิดเบาๆนะอย่าไปให้คนข้างๆเขานาคาญเปิดวิทยุฟ,ฟังเบาๆมันจะเป็นเพลงละครอะไรก็ตาม ขณะเดียวกันนั้นเราก็ใช้อารมณ์กำหนดอนาปานุสติกรรมฐานหรือภาวนาไปด้วยก็ดได้หูได้ยินเสียงเพลงเสียงพูดในวิทยุชัดแต่ว่าถ้าจิตของเราไม่รำคาญในเสียงนั้นอย่างนี้ใช้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าทําไปทําไปจนถ้าจิตหูไม่ได้ยินเสียงเลยยิ่งดีใหญ่นั่นเป็นอาการของฌานสี่เท่าที่ฝึกกันมาคงเคยฝึกอันดับแรกใช้แผ่นเสียงชุดหนึ่งให้เด็กเล่นเมื่อเด็กเล่นพนเด็กก็เออะอะวายไปตามเรื่องแล้วก็ใช้เสียงมันก็เปิดเสียงเพลงด้วย สมัยก่อนก็ใช้วิทยขยายเสียงแผ่นเสียงแบบไขาลานต่อมาแผ่นเสียงเดียวสายเดียวเราสู้ได้ก็ไปซื้อไมอเครื่องหนึ่งเพลงไม่เหมือนกันให้เด็กกี่โพพวกหนึ่งเล่นมันก็เถียงกันมาทิ้งกันไปฝ่ายนี้เปิดเพลงอย่างนั้นฝ่ายนั้นเปิดเพลงอย่างโน้นเรานอนกลาง นอนจับลมให้ใจเขาออกภาวนาไปจนไม่รำคาญในเสียงในที่สดเสียงนั้นดันบลังแววน้อยลงมาทีุกท,ท,ทีจนกระทั่งถึงระดับไม่ได้ยินเสียงเลยนี่ใช้ได้ต้องต่อสู้แบบนี้เสมอเสมอจนกระทั่งมีอารมณ์ชินอารมณ์ชินขึ้นมาเสียงแต่ยินเสียงที่เราไม่พอใจเมื่อไรถึงว่าเราพอใจเมื่อใดก็ตาม เราจะเข้าสมาธิได้ทันทีทันใดนี่ว่าการถึงการฝึกจิตให้คล่องในการเข้าสมาธิถ้าทำได้อย่างนี้อารมณ์จิตจะส่งตัวพยายามทำจงอย่าคิดว่าทำไม่ได้ไม่มีใครเขาทำได้ไมาตั้งแต่เกิดทุกคนต้องมาฝึกกันไหมกัน ยิ่ตัพระอาหารหันต์ทุกองค์ที่ท่านเป็นพระอาหารหันต์ท่านก็ฝึกกันมาแบบนี้ค่อยทําค่อยไปทีละน้อยดันน้อยในทีน่สุดมันก็เข้าถึงจุดจบถ้าเราไม่ละความพยายามแต่ตอนนี้พูดเฉพาะอนาปานุสติกรรมฐา,านดีไมด่ดีเดี๋ยววั่นเผลอเอาอะไรมาปพวนเปลี่ลยงเขามันจะยุ่งกันใหญ่ นี้ต่อมาอีกเราก็พยายามฝึกระงับอารมณ์ที่เข้ามากระทบโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คืออนิจธารมณ์คำว่าอนิจธารมณ์ก็ได้แก่อารมณ์ที่เราไม่ชอบใจอารมณ์ใดก็ตามที่มีเกิดขึ้นกับเราเป็นอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจเกิดขึ้น ตอนนี้เราต้องพยายามระงับงกำลังของสมาธิคิดว่าใคระว,ว่าอย่างไรก็ช่างเขาเขาจะนินทาอย่างไรก็ช่างเขามันเป็นปากของเขาแล้วก็มันก็เป็นหน้าที่ของเขาที่เขาจะชมก็ได้เขาจะด่าก็ได้มันเป็นเรื่องของเขา เวลาที่รับคำด่าหรือคำชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำดา่าเราจะเพิ่งไปโกรธใช้จิตพิจารณาเสียก่อนว่าไอ้เรื่องที่เขาดา่ามันจริงหรือไม่จริงถ้าเป็นอาการที่ไม่ตรงตามความจริงเราก็ยิ้มได้ว่าท่านพูดด่านี่ไม่เห็นจะมีกาการหน้าเลื่อมใสตรงไหนดา่าทรงเดชโดยไรเหตุไรผล ไม่เหมาะกับฐานะที่เกิดมาเป็นคนพบพระพุทธศาสนาแต่จงอย่ากโกรธจงยิ้มเสียวว่าเราดีกว่าเขาเยอะแล้วต่อจากนั้นไปก็ใช้อารมณ์ใจเอาสมัยถ้าพบอารมณ์ที่ท,ทำให้เราไม่พอใจเราก็ใช้อารมณ์จับอารมณ์ลมให้ใจเขาออกให้จิตมันทรงตัว เจ้าใาก็ช่างเจ้าว่าก็ช่างนิ้นท้ายก็ช่างช่างเขาเรารักษาอารมณ์ของเราให้มีความสุขใช้ได้ที่ว่าอารมณ์ความสุขเป็นปัจจัยเข้าถึงสิ่งพนิพันธ์โดยง่ายอันนี้เป็นอารมณ์แบบสบายๆที่เราสามารถจะส่งตัวหักหัดึกจิตระับการอารมณ์ที่มากระทบที่เราไม่พอใจ ทีหลังก็มาพยายามหาทางระงับความอยากด้วยกําลังของฌานความจริงกําลังของฌานนี่มันจะระงับกิเลสได้ทุกอย่างโลภะความโลภลาคะ,ะความรับโทสะความโกรธโมหะความหลงมันระงับได้ทุกอย่างแต่เมรม่มหนักเมื่ออารมณ์จิตของเรามีการทรงตัวจริงๆ อารมณ์แห่งความสุขมันจะยืนตัวกับจิตของเรามันจะไม่หวั่นไหวในเมื่อเห็นคนหรือวัตถุที่มีความสวยสดงดงามจะไม่เกิดอาการทะเยอทะยานจากอาการที่ได้ลาบเสกการะจะไม่มีความหวั่นไหวในกำลังจิตในขณะที่มีบุคคลเขายั่วให้โกรธด อาการอย่างนี้มันจะไม่มีในจิตของเราแล้วสิ่งที่เราจะยึดมั่นถือมั่น่าร่างกายเป็นเราเป็นของเรามันก็ไม่มีความจริงกําลังสมาธินี่สามารถจะกดกิเลสทุกตัวให้มันจมลงไปได้แต่จะลืมว่ากิเลสมันไม่ตายเพราะมันถูกฝังไว้เท่านั้นถ้ามันเราเผลอมาไล่มันก็โผล่มาได้งานเราเมื่อนั้น สำหรับคนที่ทรงจิตถึงชั้นสี่หรือทรงอารมณ์สมาธิถึงชั้นใดชั้นหนึ่งจึงกระทั่งมีอารมณ์ชินมักจะมีอาการเผลอคิดว่าเราเป็นพระอาหารหันต์อย่างนี้ผมเองก็พบมาแม้แต่ตัวผมเองก็เหมือนกันตัวผมเองนี่ในการบางครั้งในตอนที่กำลังฝึกผมคิดว่าเอะนี่เราเป็นพระอาหารหันต์ใช่แล้วดูเนี่ย มันไม่พอใจอะไรทั้งหมดรักมันก็ไม่เอาไหนโลภมันก็ไม่เอาไหนโกรธมันก็ไม่เอาไหนหลงอะไรมันก็ไม่มีแต่ถ้าว่าทำมาทําไปอารมณ์นานๆเข้ากำลังใจตกลงให้เจ้าตัวรักมันก็เริ่มโผล่นิดๆเจ้าตัวโลภเจ้าตัวโกรธเจ้าตัวหลงมันก็มาหน่อยๆ ตอนนี้จึงรู้ตัวโอนน์นอโนี่เราพลาดไปเสียแล้วที่คิดว่าตัวเป็นอาหารหันต์เป็นแค่กำลังฌานโลกีเท่านั้นแต่ความจริงแม้เราเป็นฌานโลกีแต่สามารถจะระงับอาการเช่นนี้ได้ก็ควรจะพอใจเพราะว่ากินเลสสามารถจะกดมันให้จมลงไปได้ไม่ช้าเราก็สามารถจะห้ำหันให้มันให้พินาศได้เดี๋ยวำนาเขาวปปิัสสนายาน เราวันดาท่านหลายมองดูวเวลาให้มันหมดเสร็จแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอ,อยุติว่เพียงเท่านี้